Genshin Impact ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTV
ฉันคือ Diona บาร์เทนเดอร์แห่งร้าน Cat Tales ค่าตัวฉันน่ะแพงมากเลยนะ หูและหางของฉันน่ะมันคือของจริง มันคือสัญลักษณ์ทางสายเลือดของตระกูลแคทไลน์ของฉัน บาร์เทนเดอร์น่ะยุ่งมากนะ ถ้าไม่ได้ทำงานอยู่ในร้านก็ต้องหาเวลาไปเก็บรวบรวมส่วนผสม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเรื่องด่วนอะไร ก็อย่ามารบกวนฉันเชียวล่ะ On the rock เฮ้ย คิดจะรังแกฉันเหรอ ดูสารรูปหน่อยเจ้าขี้เมา ฮึม ไม่ไม่ได้รอคุณสักหน่อย ฉันก็แค่พักผ่อนแค่นั้นเอง